สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Money นะครับผมได้มีการเปลี่ยนชื่อช่องเนาะจากช่อง cryptopop มาเป็น Unlock Money นะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยช่องของเราเนี่ยจะไม่ได้พูดแค่เรื่องของ crypto แล้วนะครับผมจะพูดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทองคำบิตคอยอสังหาหรือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยผมอยากให้เป็นช่องที่วิเคราะห์ทุกอย่างเลยนะครับที่เกี่ยวกับการลงทุนเนาะสำหรับคนที่ search หาคำว่า cryptopop ไม่เจอเนี่ยก็ search คำว่า Unlock Money นะครับแล้วก็มีใน TikTok ด้วยนะ ชื่อว่า Unlock Money เหมือนกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องทองคำแล้วก็ Bitcoin นะครับ อย่างแรกผมขอเปิดที่ Bitcoin ก่อนแล้วกัน เป็นเนื้อหาหลักของคลิปนี้แล้วกัน Bitcoin ในตอนนี้เนี่ยผมพูดตามตรงเลยว่ามีการตกมาที่ หกหมื่น กว่าๆ หกหมื่นเก้าพัน เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ดีดขึ้นมาอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามช่องผมมาอยู่แล้วเนี่ยจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเรามีการพูดกันไปแล้วนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจะตกนะ มีโอกาสสูงมากที่จะตกนะครับ คนที่ทับมือรอไม่ได้ทำอะไรเนี่ยแน่นอนว่าไม่เจ็บตัวนะครับ แต่แน่นอนว่าสำหรับคนที่อยากทำกำไรในช่วงขาลงนี้เนาะก็จะต้องเล่น short ถูกไหมครับ ในกลุ่ม private open chat เนี่ยนะครับสำหรับคนที่สมัคร Bitget ผ่านผมนะครับ สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้หันมาเทรดกับ Bitget เนาะหลังจากนั้นเนี่ยคุณพิมพ์ ยู ไอ ดี มาที่ Open Chat นี้นะครับ ผมก็จะอนุมัติให้คุณเข้าฟรีได้เลยนะครับ แต่คุณต้องมีการหันมาเทรดกับ Bitget จริงๆนะครับ หลังจากที่คุณเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นนะว่าไม้ future แต่ละไม้เนี่ยผมเล่นอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้องนะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะได้กำไรกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าผมเล่น short มาโดยตลอดเลย Bitcoin มีการเด้งปุ๊บผม short Bitcoin มีการลงปุ๊บผมปิด Bitcoin มีการเด้งปุ๊บผม short ช่วงนี้นะครับ ห้าถึงหก ไม้ที่เราเล่นกันมาเนี่ยได้กำไรทุกไม้เลยเนาะ ถามว่าทำไมถึงเล่นแบบนั้นนะครับ ในคลิปนี้มีคำตอบ และในตอนนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin บ้างนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันเลย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปไปดูเรื่องทองคำนะครับ ในตอนนี้นะครับเรามาดูตลาดโดยรวมก่อนแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยทรัพย์สินที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับคือทองคำนะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ สามสิบสี่จุดศูนย์เก้าเก้า trillion นะครับ ก็พูดง่ายๆคือมีมูลค่าเยอะมากนะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลยทรัพย์สินของทั้งโลกเนาะ สองอันดับสองเนี่ยเป็น silver นะครับ อันดับสามเป็น Nvidia นะครับของบริษัท Nvidia อันดับสี่ Apple เนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ Bitcoin เป็น bull run เนี่ยนะครับ Bitcoin ได้ขึ้นมานะครับ ดีดขึ้นมาอยู่ที่อันดับห้าเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยเกือบแล้วละเกือบที่จะแซง Apple ได้แล้ว แต่ทุกคนต้องรู้ด้วยว่า Bitcoin เนี่ยมีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ ในตอนนี้เนี่ยที่กำลังจะเข้าสู่ขาลงหรือเรียกได้ว่า หลุดแนวรับมาแล้วเนี่ยหลุดแนวรับสำคัญมาแล้วเนี่ยตอนนี้ Bitcoin มีมูลค่าอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ของโลกนะครับ ตอนนี้นะครับมีการตกลงมาอยู่ที่อันดับที่ สิบสาม ของโลกแล้วนะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่ร้อยสิบสี่ เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ จากอันดับ ห้า ตกมาอันดับ สิบสาม เลยนะครับ ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยถือว่าตกเร็วพอสมควรนะ ทีนี้เรามาดูกันที่กราฟกันบ้างนะครับ Bitcoin เนี่ยล่าสุดได้มีการปิดแท่งหลุดแนวรับสำคัญ ผมจะย้ำเสมอเนาะว่า Bitcoin เนี่ยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะ เป็นราคาที่ตกมาแล้วเนี่ยไม่ควรหลุด ถ้าหลุดเนี่ย มันอาจจะส่งผลให้ Bitcoin เนี่ย ตกลงไปอีก ตกลงไปอีก เข้าสู่ขาลงจริง ๆ แล้วแหละ คือถ้าเกิดว่าทุกคนมาดูเนาะ แถวโซนเนี่ยอาจจะไม่ต้อง เจ็ดหมื่นสามพัน เป๊ะๆก็ได้นะครับ อาจจะเป็น เจ็ดหมื่นสามพัน ไปจนถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน ก็ได้ โซนแถวนี้เนี่ยเป็นโซนที่เรียกได้ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย มีการสร้างแนวต้านแล้วก็แนวรับเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ย เยอะมากนะครับ ขึ้นมาชนไม่ผ่าน ขึ้นมาชนไม่ผ่าน พอสุดท้ายทะลุขึ้นไปได้เนี่ย ไอ้ช่วงที่มันมาชนบ่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นแนวรับนะครับ แล้วตรงนี้ก็ลงมาใช่ไหมรับอยู่ขึ้นไปทำไฮ ปัจจุบันเหมือนจะตกลงมาทะลุ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูกันดีๆเนี่ย แท่งตอนเช้าที่ปิดเนี่ย ปิดเกือบต่ำกว่านะ ยังไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน นะ แต่ยืนเหนือข้างบนถูกไหม ไอ้ช่วงนี้เนี่ยผมก็ตัดสินใจ short เหมือนกันนะครับ ถามว่า เอ้ยทำไมผมถึงตัดสินใจ short ในเมื่อมันยังยืนเหนือเนาะ คือการที่มันตกมาแบบนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ย ถ้ามันไม่เด้งแรงเนี่ย มันก็จะหลุดแรงไปเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าดูจากสถิติหรือว่าประวัติศาสตร์ก่อนๆ ถ้าเรามาดูใน time frame ใหญ่ประกอบเนี่ย เช่น time frame month นะครับ ที่ผมได้มีการบอกว่าเออ Bitcoin เนี่ยมันมีการปิดแท่งเดือนเนี่ยหลุดต่ำกว่า low เก่าจำได้ไหมถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปก่อนๆเนาะ ในปีก่อนๆนะ ตอนที่ Bitcoin เนี่ยมีการปิดแท่งเทียนนะครับ ต่ำกว่า low เก่า หลังจากนั้นเนี่ยแท่งต่อมาคือนรกของจริง ดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าพอปิดต่ำกว่า low เก่าแล้วเนี่ย ผมว่าแท่งเนี้ยน่าจะเป็นนรกของจริงนะครับ ผมไม่รู้ว่านรกของจริงเนี่ยมันจะตกไปถึงไหนเนาะ ถ้าเกิดว่าวัดจากอดีตแล้วกัน จากอดีตเนี่ยพอมันหลุดตรงนี้มาเนี่ยอ่ะมันตกไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์ บิตคอยน์มีการตกไปอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสมมุติผมวัดจากตรงนี้นะ แล้วตกไปอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บิตคอยน์เนี่ยน่าจะไปจบที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับ สามหมื่นหกพัน ประมาณนี้เนาะ มันค่อนข้างจะสอดคล้องกับที่ผมเคยบอกทุกคนไปว่า เออ ถ้าเกิดว่า Bitcoin จะตกมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอโซนรับของ Bitcoin เนี่ยที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ย ผมว่าโซนแถวนี้แหละ สามหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่นเจ็ดพัน แปดพัน เนี่ย เป็นโซนที่รับ Bitcoin หนาที่สุดแล้ว ถ้าเกิดว่าจะตกมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นนะครับ จุดที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรอและก็รอดูสังเกตให้ดีนะ สำหรับคนที่ไม่อยากเสียตังค์คิดว่าอยากจะซื้ออย่างเดียวอ่ะ ผมคิดว่าอย่างน้อยควรรอให้ Bitcoin เนี่ยตกมาชน ห้าหมื่นแปดพัน คือ ห้าหมื่นแปดพัน เนี่ยถือว่ามีรับ Bitcoin นะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เสมอไปว่ามันจะรับอยู่นะ มันอาจจะตกลงมาต่ำกว่าก็ได้ อาจจะตกไปถึง สามหมื่น เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นคุณต้องพิจารณานะ ผมมีอยู่ สอง จุดนะครับ จุดแรกเลยคือ ห้าหมื่นแปดพัน จุดนี้เนี่ยเป็นจุดแรกที่ โอเค ถ้าเกิดคุณจะเริ่ม ดี ซี เอ เนี่ยผมว่าตรงเนี้ยเริ่มได้แล้ว ส่วนจุดที่สองนะครับคือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเป็นจุดที่ ผมคิดว่าถ้า Bitcoin จะตกแรงจริงในรอบนี้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน นะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่ส่วนมากถ้าเกิดเราคิดว่ามันจะไม่ต่ำกว่าเนี่ยมันอาจจะต่ำกว่าก็ได้นะครับ มันเหมือนกับที่ทุกคนคิดเนาะว่าเออ บิตคอยน์เนี่ยน่าจะขึ้นไปแตะ สองแสน เหรียญหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นไปตามหวังถูกไหมครับ ก็แน่นอนว่า เราอาจจะไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้านะครับ เพียงแต่ว่าผมอาจจะบอกคร่าวๆแล้วกันว่าจุดไหนเนี่ยมันถึงเวลาแล้วแหละที่ควรจะเริ่มเก็บ แต่สำหรับผมในตอนนี้ผมบอกตามตรงว่าในช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่ควรเก็บ บิตคอยน์นะครับ เป็นช่วงที่ควรเฝ้ารอ เฝ้าดู ส่วนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแทงลงเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นโอกาสที่น่าจะชนะมากกว่าเล่นลองนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่เด้งมันจะไม่ดีดนะครับ เพียงแต่ว่า ในช่วงเวลานี้เนี่ย บิตคอยน์ดูมีโอกาสที่จะ ตกจริงๆ เพราะว่าเทียบทั้งหมดสัญญาณนะครับที่บอกว่า บิตคอยน์เข้าสู่ขาลงหรือยังเนี่ย ถ้าสมมติมีสักสิบสัญญาณเนี่ย ผมคิดว่าในตอนเนี้ยเกิดไปแล้วสักเจ็ดหรือแปดนะ ก็ดูมีอีกแค่สองสัญญาณที่ยังไม่ได้เกิดเท่านั้นเองนะครับ และดูกำลังจะเกิดด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกัน ผมคิดว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าสู่ขาลงแล้ว แต่อีกประมาณ สามสิบ เนี่ยผมคิดว่ายังไม่เข้า ส่วนคนที่บอกว่าเออมันจะจบหรือยังนะครับ บอกตามตรงว่าเนี่ยคือการเพิ่งเริ่มเข้าสู่ขาลงนะครับ มีบางคนก็บอกว่าเออก็ไม่เป็นไรนี่ก็ช้อนช้อนไปได้ก็ถูกครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเก็บเป็นสิบปีหรือว่าไม่ดูมันนะเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณช้อนไปแล้วเนี่ยเงินคุณมันหายไปอีกครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย สมมติคุณเข้าซื้อตอนนี้เลยเนาะ เจ็ดหมื่น เนี่ยแล้วมันตกไปที่ สามหมื่นเก้าพัน มันหายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยคุณรับได้ไหม ถ้าเกิดคุณลงไปสิบล้านมันเหลือห้าล้านอะคุณคุณรับได้ คุณใจแข็งพอคุณเงินเย็นเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณก็ถือไปเรื่อยๆ แล้วสักวันหนึ่งมันก็อาจจะกลับมากำไรนะครับ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลานะ อย่างที่ผมบอกเนาะ ในการขึ้นในการลงของ Bitcoin เนี่ยแต่ละไซเคิลเนี่ย มันไม่ได้ใช้เวลาแค่หลักเดือนหลักวันนะครับ มันใช้เวลาหลักปีเนาะ คุณต้องมีความอดทนเป็นหลักปีนะครับ คุณถึงจะอยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับ โดยสรุปนะครับสำหรับผมในตอนนี้นะ ผมคิดว่า Bitcoin เนี่ยเข้าสู่ขาลงแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะมีโอกาสที่ผมผิดก็ได้ ดังนั้นอย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แค่นำสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็น guideline ในการวางแผนเล่นของคุณก็พอนะครับ ส่วนทีนี้เรามาคุยเรื่องทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเหนื่อยใจเหมือนกันนะในช่วงนี้ลองมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงน่าเหนื่อยใจนะครับ ทองคำเนี่ยแท่งล่าสุดแท่ง week ที่มีการปิดเนี่ย มันปิดเป็นการกลับตัวแบบชัดเจนเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยคือผมคิดว่าแท่งนี่คือแท่งการกลับตัวนะ แต่ทุกคนจะเห็นเนาะว่าการที่มันตกลงมาเนี่ยจู่ๆมันมีการดีดขึ้นมา แล้วถ้าเกิดว่าสมมติมันปิดแบบนี้เนี่ย อันนี้เป็นการบอกเลยนะว่าตลาดลังเลนะครับ ตลาดลังเลไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือลงดีนะครับ และมันเป็นการลังเลที่ sideway แบบใหญ่มากเนาะ ดังนั้นเนี่ย ทางเลือกแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าตลาดเกิดลังเลเนี่ยส่วนมาก มักจะเกิดการกลับตัวได้นะครับ ถ้าสมมติตลาดลังเลสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ทองคำตกได้ แต่อีกทางเลือกหนึ่งถ้าเกิดว่าตลาดมันลังเลนานๆเนี่ยโอเค แปลว่าอาจจะส่งผลให้ทองคำเนี่ย ดีดขึ้นไปได้อีกนะ เพราะว่าการลังเลนานๆเนี่ยแปลว่าอาจจะต้องรอดูก่อนหรือว่าอาจจะพักตัวเฉยๆนะครับ ยังเป็น bullish อยู่แหละ อาจจะมีการย่อเท่านั้นแล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับ แต่ผมจะขอยืนยันคำเดิมนะสำหรับทองคำนะครับ ผมยังคิดว่าในตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยยังดู FOMO เกินไปนะครับ หรือว่าดู overprice เกินไป ห่างจากเส้น เอ็ม เอ เยอะมากนะครับ และ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็อยู่ในโซน oversold ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าเกิดจะช้อนทองคำสิ่งที่ผมแนะนำคือรอให้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันตกลงมาชนเส้นตรงกลาง คุณอาจจะพลาดตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าทองคำขึ้นต่อ ดังนั้นเนี่ยคุณพิจารณาเอาเอง แต่ผมแค่บอกว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ขึ้นต่อละสมมติตรงนี้มันคือจุดสูงสุดเนาะ อย่างน้อยเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องดอยไปอีกหลายปีนะครับ ถ้าสมมติว่ามันตกลงมาจริง ๆ ตกลงมาจริง ๆ ทองคำเนี่ยตกลงมาตกลงมาเนี่ยชน ห้าสิบ โอเค คุณอาจจะช้อนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณถือไปนานๆเนี่ยผมว่าน่าจะกำไรมากกว่านะครับสำหรับทองคำผมคิดว่ารอเล่นในจุดที่เหมาะสมจะดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมมายืนยันความคิดเห็นของผมนะว่าผมยังมองยังไงอยู่นะครับ มองว่ามันจะกลับตัวขึ้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมยังยืนยันคำเดิมนะว่า ผมยังมองว่า บิตคอยน์เนี่ยยังอยู่ในช่วงขาลงนะ และทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาลงได้นะ เพียงแต่ว่า มันยังต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับสำหรับทองคำเนาะส่วนเอาคอยนะครับแน่นอนว่าในช่วงนี้เนี่ยตกแรงจริงเนาะคนที่ถือเอาคอยและดอยสูงๆเนี่ยผมเป็นกำลังใจให้นะ แต่บางทีคุณอาจจะต้องยอมรับความจริงอะนะว่ามันเข้าสู่ขาลงแล้วนะ ถ้าบิตคอยตกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่าเอาคอยเนี่ยหลายตัวเลยนะเป็นขี้แน่ๆนะครับก็อย่างน้อยถ้าเกิดว่า cut loss เนี่ยหรือว่าทำใจได้เนาะผมไม่กล้าบอกเหมือนกัน ถ้าเกิดผมบอกให้คุณ cut loss เนี่ยแล้วคุณ cut ไปแล้วมันดีดเนี่ยผมผิดเลยนะครับ ดังนั้นผมไม่สามารถบอกให้คุณ cut loss ได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมสามารถเตือนได้เนี่ยคือ ถ้าเกิดว่า Bitcoin มันตกจริงๆเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นแบบที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ย เอาคอยเนี่ยคุณจะหายไปอีกหลายเท่าเลยนะ ก็ลองพิจารณาดูเองแล้วกันนะครับ แล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนกับแผนตัวเองนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ